สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งกับการไลฟ์สดรถกระบะมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะมือสองสภาพสวยๆเดิมๆบ้านๆเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้กดติดตามนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะมือสองของโอ๋ตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ โอ๋ตอนเดียวก็จะมีรถกระบะตอนเดียวเป็นหลัก มีรถกระบะสเปซแคปเข้ามาเสริมทัพนะฮะในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าก็จะมีรถกระบะสี่ประตู มีรถเก๋งเล็กเข้ามาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆด้วย เพราะว่าเพื่อนๆถามกันเข้ามามาก ในโปรแกรมของท่านที่ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโร สามารถออกได้ เพื่อนๆก็เลยอยากได้รถที่หลากหลายหลากหลายมากขึ้นตามการใช้งานของแต่ละบ้าน ไม่เหมือนกันบางบ้านอยากได้รถเก๋ง เก๋งเล็กเก๋งใหญ่ บางบ้านอยากได้สี่ประตู บางบ้านอยากได้แคปนะครับ บางบ้านอยากได้กระบะตอนเดียว เราก็มีให้ครับเพื่อนๆนะ ปีหน้ามาพบกันได้แบบเต็มเต็มที่เต็มฟอร์มเลยนะครับสำหรับท่านที่ติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรออกได้แล้ว ตามที่เงื่อนไขที่บริษัทเขากำหนดมานะครับนะฮะอ่าสวัสดีครับ นี่น้องเมย์มาแล้ว สวัสดีครับ ทักทายกันครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ให้ด้วยนะเฮงๆรวยๆครับ พี่นายบุญสุขใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ทุกท่านที่มาส่งกำลังใจขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับอ่าวันนี้ เอฟ ซี เข้ามากันเร็วมากนะครับสำหรับท่านที่จะเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจกันนะ ดีใจมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะ บางท่านก็เดินทางกลับบ้านแล้วหยุดงานแล้วนะครับ บางท่านก็ทำงานอยู่นะฮะ ก็ตามที่งานเรามีมอบหมายให้ทำเราก็ทำจนเสร็จสิ้นเราค่อยเดินทางกลับก็ได้นะครับ หรือว่าท่านที่ดูอยู่กำลังเดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนเลยนะ ปีใหม่นี้ขอให้เที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวด้วยความสุขนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ ทักทายนะครับ เข้ามาทักทายกันนะนะครับค่ะขอบคุณน้องเมย์ด้วยนะครับ พี่นายบุญสุขใจนะครับ คุณนันทวันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะอ่ะวันนี้เราก็มีกระบะสเปซแคปเข้ามาหนึ่งคันนะครับ คันนี้ฮะเป็นรถเดิมโรงงานรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับท่านที่ชอบรถเดิมๆไม่ต้องแต่งซิ่งอะไรนะ แต่งซิ่งนี่เท่แป๊บเดียวนะ แต่ก็ซ่อมกันยาวๆเลย อันนี้เป็นรถเดิมโรงงานเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีเครดิตดีเราจัดฟรีดาวน์ให้ด้วยนะ จัดโปรแกรมแบบฟรีดาวน์ให้ ออกรถเพียง ห้า ใบเทา ห้าพัน บาทเท่านั้น และผ่อนประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับ Space Cab คันนี้เพิ่งเปิดตัวเลยเพิ่งล้างเสร็จเอามา อ่ารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ มีคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามปุ่มอยู่ด้านบนนะฮะปุ่มอยู่ด้านบนแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้แบบน้องเมย์แบบ คุณ นายบุญสุขใจแบบนี้เหมือนคุณนันทวันก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปดูรถกันเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับขอบคุณสำหรับการกดหัวใจรัวๆเข้ามาด้วยนะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังเดี๋ยวจะพาไปชมรถรีวิวรถ คันแรกเลยนะเริ่มต้นเลยแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวไปดูเลยครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะเพื่อนๆนะ ทานข้าวแล้วครับน้องเมย์นะน้องเมย์ถามว่าทานข้าวหรือยัง ทานข้าวแล้วครับทานข้าวแล้วครับ นะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ อ่า กลับกล้องแล้วนะครับ ร้านโอ๋ตอนเดียวนะติดกับถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์ครับเพื่อนๆมาไม่ถูกปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวได้เลยหรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นสอบถามเส้นทางก็ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ครับ เรายินดีตอบคำถามนะครับเรามีรถ มาให้ทดลองขับอยู่หลายคัน นะเป็นกระบะตอนเดียวด้วยเป็นแคปด้วยนะครับนี่เป็นแคปก็มีนะฮะ แล้วที่เข้ามาใหม่คือคันนี้ครับล่าสุดของเรา ใหม่ล่าสุดฮะ Isuzu Space Cab หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับเพื่อนๆ รถสวยตัวสวยเลย เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกรถ ห้าพัน แต่ท่านที่ติดแบ็คลิสต์ออกได้ตามที่เงื่อนไขบริษัทเขากำหนดมานะ ในพื้นที่ที่กำหนดเช็คพื้นที่เข้ามาได้นะครับโทรมาเลยนะตามเบอร์ที่ให้ไว้แล้วนะครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่พื้นที่ที่เราทำงานนั้น นะเข้ากับเงื่อนไขของบริษัทเขาหรือไม่ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็รับรถได้เลยนะ เอาผู้ซื้อผู้ค้ำเข้ามาปรึกษาเรื่องเอกสารได้นะครับ เราขอเช็คเรื่องเอกสารถ้าเอกสารผ่านก็ ทำเรื่องจองทำเรื่อง วันรับรถได้เลยครับไม่ยุ่งยากนะ เอกสารนี่ไม่ยุ่งยากได้ทุกอาชีพนะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ต้องมีผู้ซื้อผู้ค้ำ นะฮะ แล้วมีประกันสังคม แต่ถ้าเป็น อาชีพที่ทั่วไปค้าขายอะไรพวกนี้ ก็มีผู้ค้ำเหมือนกันแต่ก็ใช้เอกสารไม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆนะลองดูนะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถสวยตัวสวยเลยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำครับ ภายในสวยงามเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่เปิดแป๊บนึงนะครับ เนี่ยได้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกด้วยนะ คันนี้แหละครบๆจบๆเลย นี่ฮะเพื่อนๆภายในสวย สะอาดมากเบาะหนังตัดเย็บให้ใหม่นะครับ หรูหรามากๆครับเห็นไหมฮะ แคปเป็นแคปเปิดได้นะครับ นี่ กว้างนั่งสบายครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะช่องแคป เบาะขนาดใหญ่กว้างขวางนะครับ ภายในสวยสะอาดตา เบาะหนังใหม่ๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะ คันนี้ละฟรีดาวเลยผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ เรารีวิวกันเรื่อยๆนะครับชมกันไปเรื่อยๆกับท่านที่ยังหารถไม่ได้ในช่วงปีนี้หรือว่าจะเอาไปใช้ในปีหน้าก็ได้นะครับ สวยๆเบาะหนังตัดเย็บใหม่ๆ รายละเอียดดีๆเนียบๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เหมาะกับท่านที่ต้องการรถเดิมๆนะรถเดิมโรงงาน เอาไปใช้ยาวๆนะฮะไม่แต่งไม่ซิ่งไม่อะไร ไม่โหลดเตี้ยไม่อะไรเลยเดิมจากโรงงานทุกชิ้นส่วนนะเพราะผมมาชอบรถเดิมๆครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับคุณ กิ๊กนะฮะ G I I G นะครับคุณกิ๊กใช่ไหมครับ สวัสดีครับทักทายครับขอบพระคุณสำหรับคำทักทายด้วยนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆรถสวยตัวสวยเลย นะภายในห้องโดยสารก็สะอาดสะอ้านเบาะหนังใหม่ๆ ยังไม่มีใครนั่งเลยนะครับ มีเอี่ยมๆเลยผมตัดเย็บให้ใหม่เลยเพื่อนๆสวยมากนะครับสวยมากๆนะ น็อตเดิมอะไรเดิมทุกอย่าง นะคันนี้เอาไปได้เลยครับ ท่านที่ติดติดแบ็คลิสต์โทรมาปรึกษานะ ติดแบ็คลิสต์จะเน้นโทรศัพท์มาคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ครับ เพราะว่าเราต้องมาคุยเรื่องเอกสารกันครับว่ามีครบไหม ถ้าเอกสารครบเราก็ทำการจบปิดจบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาก้านปัดน้ำฝนลงก่อนนะ อ๋อคันนี้ภาษีปีหกเก้าด้วยนะครับภาษีปีหกเก้าโอ้ ถือว่าดีเลยครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลนะครับ รถเดิมโรงงานรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะเป็นรถเทิร์นศูนย์คัดพิเศษครับรถเทิร์นศูนย์อีซูซุเขาเลย นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะเป็นแคปนะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะ ครับมาแล้วครับ เพื่อนๆจะได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดมากๆ เป็น หก เกียร์รุ่นใหม่ นะฮะ คันนี้ก็ได้รับความนิยม เพราะเขาประหยัดน้ำมันสำหรับท่านที่ชอบรถเดิมๆนะ คันนี้จะเดิมมาก เพราะว่าท่อแคทท่ออะไรยังอยู่ครบ ไม่มีการตกแต่งทางด้านท่อไอเสียเลย ไม่ซิ่งไม่อะไรนะครับ เทอร์โบเดิมๆทุกอย่างเดิมหมด นะ ทางเดินอากาศเข้าเดิมหมดทุกอย่างนะครับ นะ เครื่องใสๆ แห้งๆเลยครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ตัวนี้นะ ใช้ดีนะ หกเกียร์ขับขี่สะดวกสบายนี่เครื่องสวยมากนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฟรีดาวน์ด้วยหรือแบ็คลิสต์ก็ติดต่อมา แบ็คลิสต์ออกได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เรามาดูในเรื่องของโครงสร้างกันบ้างครับ โครงสร้างหลักเลยคานหน้ารถยนต์มาดูจุดสำคัญก่อนนะฮะ นี่คือไฮไลท์ของรถ เพจต้องเป็นเพจเดิมโรงงานแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีหมุดดำ สีหมุดเล็กๆสีดำแบบนี้ครับ นี่ฮะ นี่ นะ ต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นสีเงินใหญ่ๆนั่นไม่ใช่แล้วนะ แปลว่า เขาไปทำสีแล้ววางเพจใหม่มานะครับ คือการชนมาแล้วก็ซ่อมเพจ นะ นี่คือเดิมโรงงานเป็นน็อตสั้น ไม่มีความคมนะ แล้วก็น็อตเดิมโรงงานทั้งหมดไม่มีขยับเลยเพื่อนๆนะครับน็อตเดิมโรงงาน เห็นไหมฮะ ยันถึงฝากระโปรงก็เดิมครับ ไล่มาถึงฝากระโปรงก็เดิมเดิมมาจนถึงด้านหน้านี้ นะครับ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานทั้งหมด อยู่ครบ นะ ก็แปลว่าคันนี้ได้เดิมจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ไม่มีชนพลิกคว่ำหรือจมน้ำ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องรถจมน้ำในช่วงนี้นะครับ วันนั้นผมเดินทางไปสมุทรปราการเพื่อนๆนะ เห็นเทรลเลอร์รถ วิ่ง นะกำลังเดินทางอยู่ ผมก็ตีคู่ขนานไปเป็นรถที่มีคราบน้ำอยู่เต็มเลย นะฮะ ทั้งรถเก๋งและรถกระบะเต็มเทรลเลอร์เลยเพื่อนๆนะกับสายตาผมเองไม่ได้ถ่ายรูปมานะ เห็นกับตาเลยครับว่ารถจมน้ำขึ้นมากรุงเทพแล้วครับ นะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ชั่วโมงนี้ซื้อรถก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ ดูรถจมน้ำนะ ขึ้นเทรลเลอร์มาเป็นคันรถเลยเป็นเทรลเลอร์เลยนะเต็มเทรลเลอร์เป็นคราบน้ำคราบอะไรเต็มไปหมดเลยท่วม ท่วมหลังคาครับ คือมิดคัน นะสภาพคราบน้ำนะมิดคัน ขึ้นมาแล้วผมเห็นกับตาครับ อันนี้ ต้องระวังนิดนึงการซื้อรถ ชั่วโมงนี้นะ หาร้านที่ไว้ใจได้ หาร้านที่ เราเชื่อใจนะครับ แล้วก็เขาดูรถเป็นน่ะ นะอย่าไปดูรถ ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือว่ามาตรฐานของผู้ขายนั้นไม่ได้ เป็นมาตรฐานที่ดีนะฮะ สำคัญเลยเพื่อนๆนะครับอยากให้เพื่อนๆได้พิจารณาในการซื้อรถหลังจาก วันเนี้ยนะครับปีหน้าเนี่ยในช่วงครึ่งปีหน้าเนี่ยรถน้ำท่วมขึ้นมากรุงเทพแล้วผมเห็นนะก็เลยมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ นี่ฮะ รถจมน้ำนี่ข้อเสียเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของอ่ากล่องหลักกล่อง อี ซี ยู พวกนี้มันเสียแล้วนะ มันไม่สามารถใช้งานได้หัวใจหลักกล่อง อี ซี ยู ต่างๆเพราะรถสมัยใหม่ใช้กล่อง อี ซี ยู ในการควบคุม ระบบเครื่องยนต์นะครับการฉีดจ่ายน้ำมันการเอาอากาศเข้ามาจุดระเบิดเผาไหม้นะครับมันจะต้อง เป๊ะนะฮะ แล้วรถจมน้ำที่กล่องหลักเสียเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อกล่องมือสองมานะครับเป็นกล่องที่ มือสองนะครับที่เขาขายมาแปลว่ากล่องเนี่ยถูกซ่อมแซมแล้วก็สภาพมันไม่เดิมโรงงานแล้วนะฮะ มาพูดถึงตัวเครื่องยนต์สำหรับ รถจมน้ำก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์รถจมน้ำนะมันก็จะต้องโอเวอร์ฮอลใหม่ล้างทั้งเครื่องยนต์ห้องสูบเสื้อสูบต่างๆพวกนี้นะครับ ลูกสูบต่างๆก็ต้องซ่อมแซมนะฮะ เอานะใครต้องการ ก็นี่สวัสดีครับ <laughs> ใครต้องการคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกรถ ห้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เงินสดมาต่อรองกันได้ถ้าติดแบ็คลิสต์โทรมาปรึกษาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะมาได้นะนะครับทักทายกันเข้ามาสวัสดีครับพี่ อ่า ตรีนะ T I R A C H นะฮะ A N นะครับห้าห้าสามศูนย์สวัสดีครับกล่าวคำทักทายกันครับ นะฮะ นะไปต่อกันอีกหลายๆคันนะครับ ใจตรงนี้แล้ว ครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อครับเพื่อนๆ เราไปดูคันอื่นต่อกันได้เลย นะกดหัวใจกดถูกใจเข้ามาครับ แบ็คลิส ติดเครดิตบูโรกดหัวใจรัวๆเข้ามานะครับ นี่คันนี้ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะ มาดูครับปีใหม่ๆบ้างจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ คันนี้ นะฮะอ่าสำหรับท่านที่ติดแบ็คลิสต์บูโรแนะนำคันนี้นะ รถสวยตัวสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี รุ่นท็อปสุดนะรุ่น จี แอล สวยๆแบบนี้ได้หน้า minor change กันชนหน้าสีเดียวตัวรถไฟหน้าเรียวยาวสวยๆนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ รถสวยตัวสวยเลยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำ รถพร้อมใช้งานวิ่งงานได้เลย มีกระทะผ่ายางบรรทุกยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง มาให้ด้วยครับ รถสวยมากๆครับคันนี้ผิวพรรณดีฮะ นี่ผิวเดิมโรงงานนะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างแต่ว่าเล็กน้อยเพราะรถยังปีใหม่อยู่นะครับ นี่สวยจัด เพื่อนๆนะมาได้เลยครับรับประกันให้โอ้ตอนเดียวจัดหารถกระบะมาให้กับท่านที่ต้องการวิ่งงานหาเงินเข้าบ้านได้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่าพิมพ์คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณออแกนนะครับ ทักทายกันครับพี่สวัสดีครับพี่ออแกนนะฮะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับเราจะหยุดบางท่านนะหยุดงานแล้วนะกำลังเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด นะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพไปหาครอบครัวหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับ กำลังเดินทางอยู่ก็ดูไลฟ์สดของโอ๋ตอนเดียวไปได้นะครับ ดูในรถยนต์ได้นะครับ นะ อ่าสวัสดีครับ นี่ฮะอ่าต่อไปครับเป็นคันนี้ Toyota Vigo Champ ครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ติดเครดิตบูโรเครดิตดีฟรีดาวน์ติดเครดิตบูโรแบ็คลิส ทักทายเข้ามาสอบถามเรื่องเอกสารก่อนได้นะฮะ เราก็จะมีเงื่อนไขตามที่บริษัทเขากำหนดให้ว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่ นะโทรมาปรึกษาพื้นที่ที่ท่านอยู่ด้วยนะครับเขามีพื้นที่จำกัด ในการไปจัดไฟแนนซ์ที่บ้านท่านหรือว่าที่ท่านอยู่จังหวัดใดอย่างไรโทรมาบอกเรานะฮะเราจะเช็คพื้นที่ให้ว่าอยู่ในพื้นที่บริการของเขาไหมนะครับ นะอ่า นี่ฮะคันนี้สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ รถสวยตัวสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะสวยๆทั้งนั้นเลย นะไปต่อกันครับคันนี้ เป็นกระบะเพลาลอยบรรทุกหนักครับสำหรับท่านที่ต้องการบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนัก สามพัน กิโลกรัมขึ้นไป หรือสามตันนะครับคันนี้ สามตันสามตันห้า สบายสบายครับ กระบะตอนเดียว Isuzu D-Max Spark สองจุดห้า อี เอ็กซ์ Power นะครับรุ่นท็อปสุด หรือจะเรียกว่ารุ่นไฟข้าวหลามตัดก็ได้ครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าครับเพื่อนๆ รถสวยตัวสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำเลย นะเก็บสีมาให้เรียบร้อยยางคู่หน้าเปลี่ยนให้ใหม่ นะเบาะหนังตัดเย็บให้ใหม่ โอ้สวยมากคอกทำสีให้ใหม่ นะฮะกระบะไลเนอร์เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับได้เพลาลอยบรรทุกหนักแบบนี้ นะสายแบกสายบรรทุก มีงานแต่ยังไม่มีรถ มาเอาคันนี้ไปได้เลยครับ แสนกว่าบาทครับคันนี้นะไฟท้าย เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่เลย สวยๆแจ่มๆนะ liner ใหม่ Aero Class นะครับ โอ้สวยเลยเพื่อนๆนะใหม่เกิดทั้งทั้งลำเลยเทียบป้ายแดงได้เลยนะคันนี้ นะครับแสนกว่าบาท สำหรับท่านที่ต้องการบรรทุกหนัก นะมีใครอยากได้บ้างนะครับมีใครสายบรรทุกสายแบกอยู่ในไลฟ์สดของเราบ้างนะครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานกันนะหาหาเงินเข้าบ้านกันนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อยซีซี แอร์เย็นหนาเน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันขนส่งดีทนทาน รุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing เลย นะฮะ เป็นรุ่นที่ ประหยัดในการดูแลรักษานะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกแสนโลไม่ต้องเปลี่ยนเลย ถือว่าคุ้มมากนะครับ คอกก็ยังสวยตรงแนวเลยสีสวยทำสีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ อ่าน้องเมย์ขอตัวก่อนได้ครับน้องเมย์ไปพักผ่อนก่อนได้ครับขอบคุณมากน้องเมย์ เอฟ ซี ประจำของเรานะครับนี่ฮะ น้องรักเลยนะน้องเมย์นะครับขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี น้องเมย์นะครับ นะคันนี้ขอเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับชอบมาต่อรองราคาได้คันนี้ขอขายเงินสดนะท่านใดมีงบประมาณอยู่เท่าไหร่อย่างไรก็ทักทายเข้ามาต่อรองราคาได้สำหรับท่านที่ต้องการบรรทุกหนักสามตันสามตันห้า คันนี้ครับเหมาะสมมากๆกับราคานี้ครบจบทุกอย่างแล้วนะครับ มาได้เลยฮะ นะ อยากดูคันไหนอย่างไร ทักทายกันเข้ามาครับเพื่อนๆนะ โหตอนเดียวยินดีให้บริการนะครับ แล้วเราก็จะมีคันนี้ครับกระบะตอนเดียว คันนี้โกซีรีส์ ปีศูนย์แปดครับผมติดรถตรงนี้คันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมุมแคบๆก่อน สแกนให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ นี่ฮะอ๋อสวยมากนะครับ กระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ดีเซลโกซีรีส์รุ่นท็อปรุ่นนิยม รุ่นตามหา รุ่นที่เป็นตำนานใครๆก็อยากได้เพราะว่าเขาทนทานประหยัดน้ำมันไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ แบบนี้เลยทนทนการดูแลรักษาถูกซ่อมถูก ใครๆก็ซ่อมได้ใครๆก็ซ่อมง่ายนะครับสำหรับช่างทั่วไปซ่อมได้หมด นะเอาไปใช้งานยาวๆกำไรใช้แน่นอนเพื่อนๆ แสนกว่าบาทครับคันนี้นะฮะ ก็เงินสดก็ต่อรองมาได้จัดไฟแนนซ์ก็ดาวสามหมื่นผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ใครนะ อ๋อพี่บางมีสวัสดีครับ นะส สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่องสู้กันเลย
สู้กัน
นี่ไลฟ์สดกับคุณนัน
บ้านแดง นะคะ
อ่า
พี่บางมีพี่บางมีทักทายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าไป
อ่า
อยู่คนละบ้านนะอยู่คนละบ้านบ้านแดงกับบ้านดำ
แอดมินนี่ไลฟ์สดกันสอง สองท่านเลยนะครับ อ่า นะครับ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ อีซูซุดีแม็กไฟข้าวหลามตัดนะฮะ รถสวยๆ ตัวสวย นะ จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนได้ สดรถได้ครับ ทักทายกันเข้ามานะ ไฟข้าวหลามตัดคัดพิเศษ สวยจัด คันนี้บอกเลยนะ หาไม่ได้แล้วนะ ร้านเราติดกับถนนใหญ่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ มาไม่ถูกให้ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวได้เลย ตอนนี้เราอยู่กับ Space Cab สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สิบจุดสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ต่อรองราคาได้ทุกคันนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะครับ ดาวประมาณ สองหมื่น บาทนะ คันนี้นะ สองหมื่น บาท แบ็คลิสต์ก็ติดต่อเข้ามานะ ใครติดแบ็คลิสต์ติดล่าช้า มีแท็กซิ่งเยอะๆนะครับ ก็ลองติดต่อกันเข้ามาครับ เรายินดีให้บริการให้คำปรึกษา การจัดเตรียมเอกสารให้เข้าเกณฑ์กับบริษัทไฟแนนซ์เขานะ เราออกได้ทุกกรณี ไม่ว่าจะเครดิตดีหรือมีแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโร ออกได้หมดนะครับ เรารับจัดไฟแนนซ์ทั้งหมดเลย ซื้อง่ายครับของเราซื้อง่ายซื้อได้ทุกระบบนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดนะ ขอให้ท่านติดต่อเข้ามาเท่านั้นเอง เพียงได้คุยกันปรึกษาเคสกันกันจัดเตรียมเอกสารว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรายินดีให้บริการกับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะ อ่า นะฮะ มีคำถามถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาคุยกันบ้างนะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน กลับกล้องก่อนนะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ จะได้มาคุยกันเพื่อนๆมีคำถามก็ถามเข้ามาได้ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อแบ็คลิสต์ไหม เพื่อนๆอยากฟังเกี่ยวกับแบ็คลิสต์ไหมนะครับ ท่านใดอยากฟังเกี่ยวกับแบ็คลิสต์เครดิตบูโรนะ ถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องเอกสารต่างๆ พวกนี้นะฮะว่าใช้เอกสารอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะนะครับ อืม เอานะ ระหว่างที่ผมอธิบายเกี่ยวกับแบ็คลิสต์เนี่ย เพื่อนๆก็ถามเข้ามาได้ เดี๋ยวผมเดินไปดูคอมเมนต์นะครับ การติดแบ็คลิสต์เนี่ย ไม่ว่าท่านจะติดเกี่ยวกับสถาบันการเงินใดๆก็ตามนะฮะ ที่อยู่ในระบบเครดิตบูโร นะ มันจะมีผลต่อการ เซ็นไฟแนนซ์ขอสินเชื่อกับธนาคารนะครับ เพราะธนาคารใช้เกณฑ์ของเครดิตบูโรเป็นเบื้องต้นในการพิจารณาสินเชื่อ จึงมีความสำคัญมากๆในการออกออกรถนะครับ ถ้าท่าน นะ ติดเครดิตบูโร ถ้าท่านมีเครดิตดี เคยผ่อนดีผ่อนตรงมาเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ย นะครับ ท่านสามารถที่จะเอารถแบบฟรีดาวน์ได้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าท่าน มีล่าช้า มีแบ็คลิสต์ไม่ส่งไม่ผ่อนรถยึด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ตาม นะฮะ หรือจะเป็นบัตรเครดิต อีออน ออมสิน อ่า ช้อปปี้ หรืออะไรต่างๆ ที่ผ่อนแล้วไม่ชำระคืน หรือว่าชำระคืนมีความล่าช้า เลยวันที่เขากำหนดมานะครับ พวกนี้เนี่ยไฟแนนซ์ใหญ่ๆเขาไม่รับเลย นะฮะ ไม่รับเลยในช่วงนี้ นะครับ มันทำให้เราออกรถไม่ได้ แต่วันนี้โอ๋ตอนเดียวมีโปรแกรมมาให้แล้วครับสำหรับท่านที่ ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโรนะครับ ขอให้ท่านมาพูดคุยกับเรามาสอบถามกับเราได้นะครับ ว่าแบ็คลิสต์บูโรเป็นอย่างไร จะออกรถได้ไหมนะครับ ลองสอบถามเข้ามานะครับ นะเครดิตบูโรสำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆลองติดต่อเข้ามาดูนะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ท่านจะได้ ให้ผมจะให้คำปรึกษาให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการออกรถว่า ออกรถอย่างไรบ้างนะอ่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มีลูกค้ามาเยอะเลย นะครับ มีลูกค้ามาเยอะเลย เอางี้ เดี๋ยวผม ลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมคุยลูกค้าก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์ใหม่กดติดตามไว้นะครับ